สีไหน
ลูกซองมั้งเนี่ย
สีที่อยู่
เป็นไงบ้างครับ น้าโดนยิงยังไงครับ
ถามดูไม่รู้
ลูกซอง
ลูกซองใช่ไหมแล้วคนยิงน้ารู้จักไหม
เอารถออกก่อนเด้อ
เขาชื่อนาย
ชื่อนายแล้วมีเรื่องอะไรกันครับที่ว่าเขามายิงน้าเนี่ย
ผมผลักเขา
ฮะ
โอ้ยมันหลายเดือนแล้วผมผลักเขา
ผลักเขาหลายเดือนแล้วแต่เขาเพิ่งมายิงเราใช่ไหม
อยากทำงาน
แล้วตอนนี้เขาหนีไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วน้าเดินมานี่เลยใช่ไหมครับเนี่ย ยิงเข้าไหล่อย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะหนูกำลังมาแล้วรถ
รู้บ้านคนเจ็บใช่ไหมรู้บ้านคนยิงใช่ไหมรู้ปะ
บ้านคนยิงผมไม่รู้จัก
แต่ว่าเคยมีปัญหากันมาก่อนใช่ไหมครับ
แล้วเขามาตรงนี้ยังไงอ่ะ
วิ่งหนีมาไงมั้ง
วิ่ง อ๋อวิ่งหนีมา
วิ่งโดนลูกวิ่ง
ระหว่าง14เข้ามาที่ของอ่างเลยของอ่างเลยเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางที่24ไปเลย ทราบใกล้ที่สองแล้ว
หัวไหล่หัวไหล่
ขวาขวาขวา
31112นะ
โทรไปไหนโทรหาเบิร์ดคุยเบิร์ดแล้ว
ตอนนี้โดนที่หัวไหล่อ่ะโดนยิงอ่ะคุณเป็นชายนะผู้ชายโดนที่หัวไหล่ลูกซอง หัวไหล่
รู้ถามตอบรู้เรื่อง
รู้สึกตัวดี
นี่ไหนจะมือก่อน
ครับคนเดียวคนเดียว
ตรงนี้ออกไม่ได้
เด็ด ครับ
นั้นทิ้งเลย
ต้องเลย
ก็ตังแรงกันกล้องเลยนี่เดียวมั้ง อยู่กับปลายเยอะนี่เดี๋ยว
ไหน
วิ่งมาดูไอ้
ไหน
นั่งก็
เป็นคนที่ไหนแสวง แสวงเขาย้ายมาอยู่ที่โป่งแล้วครับ ตอนนี้
ทำงานอะไร
ก็รับจ้างทั่วไป
มีเบอร์โทรไหม
ผมไม่
แล้วก็เดินลงมาถือลูกซองลงมาเลยครับ
มาทางไหน
เขาขี่รถเครื่องมอเตอร์ไซค์มาครับ
รถไฟมอไซค์ยี่ห้ออะไร
โอ้แต่ผมรู้ว่าเวฟสีน้ำเงิน
เวฟสีน้ำเงิน
แต่ป้ายทะเบียนผมไม่รู้
แล้วเป็นรถของใครรถคันนี้
ไม่รู้ครับรถของใครรถ น้องอีกคนใส่เสื้อแดงนะครับก็นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งหันหลัง
สี่คน
ข้าว
ใส่เขาขี่ทุกวันก็เป็นรถเขานะครับ
ก็ถ่ายเก็บเอาไว้ ถุงมือถุงมือ
คนนี้มันเขาเมามาด้วยครับ แล้วลูกปืนมันก็เด้งมาตกเนี่ยครับ กระชากแล้วก็ตกนี่
ไม่มาผม
เขาก็เลยบอกว่ามึงเอากูไม่เอาไหมเขาก็เดินกลับเขายิงอันนี้ไอ้คนที่อื่นเสร็จแล้วเขาเดินครับผม
คิ
ฮะ
มีคนอื่นนั่งอยู่
ก็มีพี่ชายคือบุญธรรมคือนัก
มาไม่พูดทำเพลงเลยจริงเลย
ครับ ขู่อย่างเดียวเลยครับผมก็กลัวผมก็สั่นผม